ก็สวัสดีครับวันนี้บ่าวต้นจะมาพูดถึงการทำ เอ็ม โอ ยู นะครับที่ หลังไมค์มาคุยกับบ่าวต้นเนาะประมาณสักเกือบเกือบสองสามร้อยคนนะว่าที่เขาจะเปิด เอ็ม โอ ยู กับไทยกับลาวพม่าเนี่ยไทยลาวพม่าเวียดนามวันไหนข้อมูลจริงหรือเปล่านะครับบ่าวต้นจะอธิบายอย่างนี้นะไอ้บ่าวต้นเอาข้อมูลเนี่ยมาจากข่าว ในทีวีนี่แหละแล้วเอามาทำให้เราดูทาง TikTok เนาะส่วนคนที่จะมาทำนะครับบ่าวต้นฝากเตือนไว้ เอ็ม โอ ยู นะครับ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคนจากไอ้ไอ้ Gemini มาให้ฟังนะว่าค่าใช้จ่ายในการทำ เอ็ม โอ ยู นะครับสำหรับคนที่จะมาทำงานในประเทศไทยนะครับ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วก็ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยบ่าวต้นจะมาเล่าให้ฟังนะครับคร่าวๆนะค่าใช้จ่ายในการทำ เอ็ม โอ ยู นะครับสำหรับค่าธรรมเนียมราชการฝั่งไทยเนี่ยสามารถยื่นคำขอได้ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าธรรมเนียมในการอนุญาตเข้าทำงานอายุไม่เกินหนึ่งปีเก้าร้อย ค่าทำงานสองปีนี่พันเก้าร้อยค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานสำหรับนายจ้างนะครับที่จะมารับเราทำงานเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เก้าพันถึงไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะส่วนบริษัทจัดหางานนายหน้านะครับที่เขาจะพาเราไปทำเอกสารเนี่ยมันจะอยู่เริ่มต้นที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับพวกค่าเดินทางค่าอะไรเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกินหมื่นนึงอ่ะคร่าวๆเงี้ยคือค่าใช้จ่ายเนี่ยบ่าวต้นไปถามน้องมาทำงานที่ประเทศไทยว่าค่าใช้จ่ายในการทำ เอ็ม โอ ยู นะครับที่บริษัทเขาเรียกเนี่ยมันอยู่ค่า rate กลางอยู่เท่าไหร่เนี่ยน้องเขาบอกว่ามันอยู่ประมาณ rate กลางอ่ะอยู่ช่วงนี้อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับคนที่จะมาทำงานนะบ่าวต้นฝากเตือนคนสปปลาวคนพม่าหรือคนเวียดนามนะครับถักมาหางานโดยที่เรายังไม่ได้เสียอะไรเลยเนี่ย บ่าวต้นแนะนำว่าให้ถามคนที่มาทำงานในประเทศไทยก่อนว่าช่วงนี้มีงานอะไรให้ทำบ้างมีงานทำไหมพอมีงานเรารู้แล้วว่ามีงานทำหางานได้นะเราค่อยไปทำ เอ็ม โอ ยู ไปเพราะเอกสารทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยคุณต้องเสียเงินประมาณ หมื่นสองพัน อ่ะแล้วก็มันจะมีเอกสารนึงคือว่าสำหรับนายจ้างนี่ที่ต้องไปเราไปจ่ายอีกประมาณเกือบหมื่นนึงเนี่ยถ้าเราทำเอกสารทุกอย่างเนี่ยเราจะหมดเกือบเกือบประมาณสองหมื่นเลยนะในการทำเอกสารทั้งหมดเนี่ยแล้วเราใช่ว่าเราจะหางานได้นะว่าพอเราทำเอกสารร้อยเนี่ยเราต้องไปหางานอีกใช่ไหมล่ะพอไปหางานอีกเราจะเสียตังค์ฟรีเราอาจจะไม่ต้องไปกู้ยืมเงินคนอื่นมาอย่างเงี้ยบ่าวต้นเลยแนะนำว่าให้ติดต่อ คนสปปลาวเนี่ยที่ทำงานในประเทศไทยก่อนว่าเรามีงานอะไรไหมพอมีงานแล้วเนี่ยเขารับเราแล้วเนี่ยเราเข้าไปติดต่อทำ เอ็ม โอ ยู หรือว่าเอกสารต่างๆนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรีบ่าวต้นกลัวว่าช่วงนี้เป็นกระแสเนาะว่า คนแห่กันไปทำงานในประเทศไทยเนี่ยแล้วเราจะทำ เอ็ม โอ ยู ให้เสียเงินก่อนที่เราจะไม่มีงานทำอะไรเงี้ยคือบ่าวต้นก็ แนะนำว่า ให้เราไปหางานให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยไปทำ เอ็ม โอ ยู หางานเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ฟรีไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับเดี๋ยวจากคนที่ไม่เป็นหนี้เป็นสินกลายเป็นคนไม่มีสินนี่ไงบ่าวต้นฝากเตือนไว้นะครับแล้วก็ ฝากต้นฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง ถ้าใครนะครับให้กดติดตามคลิปนี้ไว้แล้วกันว่า มันจะมีช่วงหนึ่งเนาะบ่าวต้นเนี่ยมีเพื่อนทำแอดมินเป็นแอดมินหางานอยู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลนะครับแล้วก็จัดหางานจังหวัดอุบลเนี่ย คนที่อยู่แถวๆสปปลาวนะครับที่อยู่ปักเซอยากมาทำงานแถวๆอุบลไม่อยากเข้ากรุงเทพเนี่ยก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวบ่าวต้นบางทีถ้ามันมีงานบ่าวต้นจะเอาลง TikTok หรือว่า บ่าวต้นมีอาจจะมีช่องทางว่าให้มาทำงานโดยถูกกฎหมายนะทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยอยู่แค่จังหวัดอุบลอย่างเงี้ยบ่าวต้นก็จะพาทำงานแค่นี้นะครับให้กดติดตามไว้แล้วกันนะครับว่าจะมีงานไหมแล้วก็หางานให้ได้ก่อนทำ เอ็ม โอ ยู นะครับบ่าวต้นฝากไว้หางานให้ได้ก่อนทำ เอ็ม โอ ยู แล้วก็ไปทำงาน เอ็ม โอ ยู นะครับจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ฟรีเพราะว่าช่วงนี้มันมีงานเยอะจริงอยู่แต่เราต้องหางานให้ได้ก่อนนะครับจะไม่เสียตังค์ฟรีด้วยครับครับฝากคลิปบ่าวต้นฝากคลิปนี้ไว้แล้วกันนะครับ